หุ่นดีมากเลย พัชราพร ซัดมาคนเดียวแก้ แก้มาแล้วสีแสดตั้ง โอกาสเล่นออกไปเลย ลงไหม ออกไป เป็นแต้มของสีฟ้านำไปด้วยสกอร์ 13 ต่อ 10 สีเขียวที่นั่งอยู่สุขสาแลนด์ ไปแผนกสีเขียวเขาเอิ้นไหมลูก ไปไหมลูกเร็วๆ นี่อย่าให้แม่ให้แล้วนี่ ไปไปหน่อย ลินเขาเอิ้นใส่ตาสวยแล้ว เขาเอิ้นเพื่อนสีเขียวนะ ไปลูกเร็ว พี่เขาจะเช็คข้าวกล่อง พี่เขาจะสั่งอาหารให้ ได้ยินว่าสีเขียวจะได้กินปลาแซลมอนทอด ส่วนสีฟ้าน่าจะกินปลาสีอะไรนะคะ สีส้มกินชาบู แม่ได้ยินว่าลูกเถียงกันเรื่องเงินอยู่ไม่ใช่เหรอลูก เงินไม่ลงตัว ออกลง ลงหรือไม่ นี่ต่อหน้าต่อตาแม่เลย มาน้อยๆ อันนี้